ไกลอยู่นะครับผม วันนี้ใช้ไมค์นะ มันเลยไม่ได้ยินเสียงสักเท่าไหร่นะฮะ ภาพแตกแล้วนะครับ อันนี้คือซูมดิจิตอลนะท่านผู้ชม มัน มันแตกครับผมเนี่ย พอได้เห็นทำเนาครับ แต่มันไม่คมชัดนะครับ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบมันใกล้ๆกันหน่อยนะ เสียงนกกวักนะครับ เขาจะต่อรังยาวหรือเปล่านะครับ ถ้าซูมหนักๆดิจิตอลจะไม่ชัดนะท่านผู้ชมเหมือนเหมือนกับโทรศัพท์อะ เวลาถ่ายปกตินะถ้าเราซูมไปเยอะๆนะ มันจะเบลอครับผมเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้ซูมเลนส์เลยนะครับ สวยครับผมรังนี้นะครับ เริ่มทำยาวลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะผมว่ามันมันยาวขนาดไหนนะครับโน่นเจ้าตัวโน้นมาเป็นหอบเลย มีหลายท่านถามผมบอกว่าทำไม รังไม่ค่อย ไม่ค่อยยาวนะครับ ผมชอบถ่ายกระจาบที่ มัน มันทำรังใหม่ๆนะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันจะเงียบเนี่ยถึงรังสวยก็จริงนะครับแต่มันเงียบ แต่ถ้าเกิดไปถ่ายแบบไอ้รังข้างหลังนู้นนะครับท่านผู้ชม มันจะกรีดการ์ดครับผมกระจาบมันจะแบบเยอะนะครับแล้วก็บินไปบินมาเวลานกตัวเมียผ่านมาเนี่ยมัน มันจะร้องมันก็พือปีกนะครับไอ้ส่วนเนี่ยรังรังที่มันทำรังยาวเนี่ยมันมันไม่ร้องแล้ว นะครับนอกจากมันจะ แปลงเป็นหนุ่มใหม่นะครับแล้วก็เหมือนในรังต้นตะขบอะนะครับ มันถึงจะหาคู่ใหม่อะไรเงี้ยมันก็มีนะกระจาบไม่ได้มีคู่เดียวนะครับท่านผู้ชม บางรังก็มีเมียได้อีกอะไรเงี้ย จากที่ผมเฝ้านะครับผมเฝ้าเฝ้าสังเกตดูนะตัวเมียหาเหยื่อเข้าไปแล้วนะ นั่นแหละครับ ตัวผู้ซ่อมอย่างเดียวเลยตัวเมียหาอาหารนะครับผม มุมนี้ข้างหลังอาจจะเบลอนะครับบางทีข้างหน้าอาจจะเบลอหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะมันอยู่ห่างกันอยู่นะครับ เสียงเขียดเล็กๆครับผมเต็มเลยเป็น นาล้างมีน้ำท่วมนะครับตรงนี้น้ำท่วมนะข้างหลัง เนี่ยครับชอบชอบรังที่ทำใหม่ๆนะครับ คือชอบถ่ายรังใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม สวัสดีครับ